ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ก็เป็นคลิปนะคะ เกี่ยวกับเมนูวันวาเลนไทน์ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเป็นชื่อแบบ Mocha in Love นะ
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ก็เป็นคลิปนะคะ เกี่ยวกับเมนูวันวาเลนไทน์ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาแบบชื่อแบบธรรมดา ชื่อเมนูแบบธรรมดาธรรมดาก็ไม่ได้อะเนาะเราก็เลยจะตั้งชื่อนะคะเมนู
วาเลนไทน์
<laughs> พี่เล็กว่าชื่ออะไรดีนะคะ เราจะทำเกี่ยวกับกาแฟเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นเมนูมอคค่าค่ะ แล้วก็ซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ตัววิปปิ้งครีมสตรอเบอรี่ ตั้งชื่อกันก่อน ตั้งชื่ออะไรดีพี่เล็ก ความรักไม่ค่อยมีซะด้วยเลยตั้งไม่ได้เลย <laughs> นะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นชื่อแบบ Mocha in Love นะ
อ๋อ มอคค่า in love โอเค
ใช่ ใครมีคู่ก็มาสั่งทางนี้ ใครไม่มีคู่ก็ไปสั่งที่อื่นเนอะไม่ใช่
ถ้าไม่มีคู่ก็
นะคะ
love น้อยหน่อยหนึ่งถ้ามีคู่ก็ love love love
โอเคค่ะ พี่เล็กบอกว่ามีคู่ก็ love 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 ไปเลยนะคะที่จริงแล้วชื่อเมนูก็แบบมอคค่า love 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 ก็ได้นะ
โอเค
เนาะแล้วแต่คนจะตั้งเลยนะคะ ก็ตั้งให้มันเข้ากับเทศกาลเท่านั้นเองนะคะเนาะเดี๋ยววิธีการทำค่ะหน่อยก็จะแชร์เป็น 2 สูตรนะคะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ โดยที่เราจะใช้กาแฟค่ะเป็นวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยหน่อยเลือกใช้เป็นตัวกาแฟตัวคั่วเข้มนะคะ ตัวนี้ค่ะใครอยากใช้ตัวเบอร์4ก็ได้นะคะ แต่หน่อยมองว่าเดี๋ยวเราจะเอามาตัดกับสตรอเบอรี่ค่ะ ที่มีความอมเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วนะคะ หน่อยก็เลยเลือกใช้เป็นตัวเบอร์ 5 ค่ะ ในการชงกาแฟวันนี้นะคะนี่แล้วก็โกโก้ของเรานะคะที่มาทำเป็นโกโก้ผสมค่ะ ก็จะเป็นโกโก้ของ Oriental Coffee ตัวนี้ค่ะ เป็นโกโก้ dark แท้ 100% เลยนะคะ แล้วก็นำเข้าจากฮอลแลนด์ด้วยนะคะ ส่วนวัตถุดิบอื่นๆนะคะ เราก็จะมีนมสดค่ะรสจืดนะคะ เป็นของแมกโนเลียนะคะ ตัวนมสดนะคะหน่อยมองว่าใครอยากจะใช้ top หน้าก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าตัวหน่อยอะค่ะใช้เป็นตัววิปปิ้งครีมนะคะในการ top หน้าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีวิปปิ้งครีมค่ะแบบอยากทำเป็นตัวซอสสตรอเบอรี่กับมอคค่าแค่นั้นก็ได้ค่ะแล้วก็ top หน้าด้วยนมสดนะคะแต่วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยเลือกใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะวิปปิ้งครีมน่ะก็จะใช้เป็นของแมกโนเลียเหมือนกันนะคะนี่ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็พวกไซรัปต่างๆค่ะก็จะเป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะที่เอามาทำค่ะนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครค่ะไม่มีเป็นซอสหรือว่าไม่ได้ทำเป็นซอสสตรอเบอรี่ใช้เป็นไซรัปแทนก็ได้ค่ะเป็นไซรัปของเฟรชชี่นะคะก็เอาไว้ด้านล่างก็ได้ที่จริงแล้วค่ะสูตรพวกนี้มันจะคล้ายคลึงกันมากเลยอยู่ที่เราไปปรับเปลี่ยนนะคะหน่อยก็เลยมาโชว์วัตถุดิบทั้งหมดนะคะให้ดูกันไปเลยค่ะว่าเราสามารถใช้ตัวไหนแทนตัวไหนได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำโกโก้ค่ะเป็นตัว โกโก้ผสมนะคะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชงกาแฟกันนะคะเนาะเพื่อที่จะเอามา mix กันทีเดียวเลยดีกว่านะคะหน่อยก็เลยจะทำเป็นโกโก้ผสมค่ะไว้1แก้วแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำใส่ขวดไว้ก็ได้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ได้ 3-4 วันค่ะ ตัวโกโก้ผสมนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะเราสามารถทำเป็น พวกมอคค่าร้อนนะคะมอคค่าเย็นนะคะหรือว่าโกโก้ร้อนโกโก้เย็นแบบนี้ค่ะก็ได้ค่ะในสูตรเดียวเลยนะคะ อย่าเสียเวลาเลยเนาะเราไปทำกันดีกว่านะคะหน่อยจะใช้น้ำร้อนนะคะ4ออนซ์ค่ะหรือว่า120 ml เราได้น้ำร้อนมาแล้วนะคะ120 ml ค่ะหรือว่า4ออนซ์นะคะตามด้วยผงโกโก้ค่ะ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะตักพูนหน่อยค่ะแบบนี้ค่ะพูนหน่อยนะคะแบบนี้พูนนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ12กรัมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพอดีช้อนค่ะอยู่ที่ประมาณ10กรัมนะคะถ้าเกิดว่าพอดีพอดีพอดีแบบนี้ค่ะ7กรัมนะคะ
เอาเข้ม
จริงๆนะอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยลองตักกันมาหมดแล้วค่ะตักเยอะตักน้อยตักมากเนี่ยพอตักปุ๊บค่ะจำนวนกรัมอ่ะมันจะใกล้เคียงกันค่ะถ้าหากว่าพูนมากๆแบบนี้เขาจะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก15กรัม เนาะเราก็ชอบอะไรเข้มๆด้วยตักไปเลย
15 กรัมเลย
15 กรัมไปเลย แล้วตัวผงโกโก้ของเรานะคะคนง่ายมากค่ะ ไม่ติดไม่อะไรเลย คนละลายเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าโกโก้ดิบค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราผสมหวานเราก็จะเรียกว่าโกโก้ผสม ใครไม่ชอบหวานก็ใช้โกโก้ดิบแบบนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานก็หน่อยก็แนะนำว่าให้ทำเป็นโกโก้ผสมไว้ดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ นมผสมนะคะนมผสมก็คือนมข้นหวาน2กระป๋องนมข้นจืด1กระป๋องนะคะของเราค่ะจะใช้เป็นนมแบบของทีพอตนะคะผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ในนี้นะคะหน่อยจะใช้ความหวานนะคะอยู่ที่2ออนซ์ค่ะ ปึ๊บ1ออนซ์ครึ่งค่ะ แล้วก็ อีกครึ่งออนซ์ปึ๊บ อันนี้คือโกโก้เย็นค่ะนะคะ สูตรที่เราชงขายสูตรที่เราบอกสูตรค่ะ มาเรื่อยๆมาก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือโกโก้เย็น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาไปใส่ในขวดแบบนี้ค่ะ พร้อมการใช้งานนะคะ แล้วก็แบ่งการใช้งานค่ะ มันก็คือโกโก้ผสมสูตรเดียวกันเลยนะคะ เราได้โกโก้ผสมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปทำกาแฟกันเลยนะคะ กาแฟค่ะหน่อยจะใช้นะคะ กาแฟ2ช็อตค่ะ สกัดน้ำกาแฟออกมา 3 ออนซ์นะคะ 2ช็อตก็ราวๆประมาณ 18-20 กรัมนะคะ อยู่ที่ความชอบเนาะของแต่ละคนด้วยนะคะ หน่อยจะใช้เป็น bucket ตัวใหญ่แบบนี้ค่ะ 2ช็อต ปึ๊บ นี่ค่ะ เราได้น้ำกาแฟออกมา 3 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำมอคค่ากันค่ะ มอคค่าเย็นก็สูตรปกติเลยค่ะที่ Oriental Coffee นะคะ มีมาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ความหวานนะคะ อยู่ที่ 0.5 ค่ะ หรือว่า 15 ml นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครทำออกมาแล้วค่ะ ค่อนข้างหวานนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นมผสมก็ได้นะ ใส่แก่โกโก้ค่ะ แล้วเราก็มาใช้ความหวานของตัวซอสสตรอเบอรี่ แต่ต้องบอกก่อนนะ ซอสสตรอเบอรี่มันไม่ค่อยหวานมากขนาดนั้นนะคะ เราก็ใส่ได้ตามปกติเนาะ เอาเป็นสูตรปกตินะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ โกโก้ค่ะ ผสม 1.5 ออนซ์ค่ะ หรือว่า 45 ml นี่ตัวนี้เขาก็มีความหวานอยู่นิดหน่อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ แล้วก็คนๆๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มอคค่ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาใส่ค่ะซอสสตรอเบอรี่นะคะที่แก้วกันค่ะ ใครอยากจะตวงก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากตวงก็ได้นะ หน่อยคิดว่าใส่ไปประมาณสัก1ออนซ์นะคะ ให้พอได้มีกลิ่นสตรอเบอรี่ของเรานะคะ นี่ค่ะเท่านี้นะคะ ประมาณ1ออนซ์ 30 ml ค่ะ ปึ๊บ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นสีสตรอเบอรี่นะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกเลยค่ะ ใครไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะ ให้ top นมสดค่ะด้านบนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหน่อยทำวิปปิ้งครีมไปแล้วค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นวิปปิ้งครีมรสสตรอเบอรี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาเทวิปปิ้งครีมนะคะ ด้านบน ปึ๊บ ปึ๊บ สวยงามค่ะ ใครอยากราดซอสนะคะ ไว้ด้านบนก็ได้นะ นี่ค่ะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มอคค่าเย็นอินเลิฟของเรา สวยงามมากนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะเดี๋ยวเราไปทำแก้ว 22 ออนซ์กันเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะเดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันค่ะหน่อยจะใช้กาแฟ 2 ช็อตนะคะ18 กรัมค่ะแล้วก็สกัดน้ำกาแฟนะคะออกมา 4 ออนซ์ค่ะหรือว่า 120 ml นะคะ นะคะเดี๋ยวรอน้ำกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะเนาะหรือถ้าเกิดว่าระหว่างรอน้ำกาแฟค่ะใครอยากจะเตรียมแก้วเอาไว้ก็ได้นะคะสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะ แบบนี้ค่ะเนาะทีนี้ค่ะสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะหน่อยก็จะใส่ซอสสตรอเบอรี่ค่ะลงมาที่ 1.5 ค่ะออนซ์นะคะหรือว่า 45 ml ก็พอนะคะปึ๊บ นี่ค่ะเยอะลงมาหน่อย เราได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาใส่นมผสมนะคะก่อนเนาะนมผสมนะคะสูตรแก้ว 16 ออนซ์ค่ะเราจะใช้อยู่ที่ 15 ml เนาะทีนี้ความหวานค่ะเราจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะเราก็จะใส่อยู่ที่ 1 ออนซ์ค่ะสำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ 30 ml ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะโกโก้ผสมนะคะโกโก้ผสมค่ะหน่อยจะใส่อยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะ 1.5 นะคะแล้วก็ อีก 0.5 ปึ๊บ คนค่ะให้เข้ากัน ทำมอคค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งได้เลย ปึ๊บ เทได้เลยค่ะทุกคน ตามด้วยวิปปิ้งครีมของเรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ2สูตรนะคะสูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะอันนี้หน่อยรีบปิดฝานิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกนะคะก็เลยไม่ได้ราดซอสนะใครอยากจะราดซอสก็คือราดได้เลยนะคะนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปึ๊บมอคค่า in love นะคะหรือว่ามอคค่า love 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 ของพี่เล็กนะคะก็เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะรสชาติจะเป็นยังไงนะคะมอคค่าบวกกับซอสสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติเขาจะ หอมนุ่มขนาดไหน <laughs> มันสดชื่น <laughs> นะคะคือมาค่ะมันจะมีความเข้มนะคะของมอคค่าค่ะหรือว่ากาแฟของเรานะคะค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะแล้วทีนี้มาบวกกับความอมเปรี้ยวอมหวานค่ะด้านล่างค่ะเพราะว่าหน่อยดูดคำแรกขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ซอสสตรอเบอรี่ค่ะขึ้นมาเต็มๆเลยนะคะเพราะจะมีความแบบอมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีความเข้มของกาแฟค่ะเข้ามานิดหนึ่งนะคะก็เป็นรสชาติของมอคค่าเนี่ยค่ะแต่มันจะมีความแบบ ผลไม้ตีจมูกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งประมาณนั้น
เหมือนกินมอคค่าผลไม้รวม
นะคะก็แปลกใหม่ดีนะเอาจริงๆมันก็เข้ากันได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่ชอบกาแฟที่มันมีกลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ ไม่แต่มันอร่อย อร่อยทุกสูตรแหละ อันนี้ด้วยความที่ซอสสตรอเบอรี่มันกองด้านล่างค่ะเยอะกว่านะคะเราก็จะได้แบบซอสสตรอเบอรี่เยอะกว่าเดี๋ยวขอแบบ ก็แปลกๆเลยนะแต่อร่อยนะคะแปลกแต่อร่อยดีนะคะเขาก็จะมีความ สองส่วนนะคะที่รสชาติต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะรสชาติของมอคค่าเขาก็คือกาแฟมอคค่าที่ผสมโกโก้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบกลิ่นโกโก้ด้วยกาแฟด้วยค่ะความเข้มเขาก็จะ balance เข้ากันได้ค่ะมีความมันความหอมโกโก้ ค่ะแต่พอมาเจอกับ มันก็จะมีรสชาติสัมผัสอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกแบบแปลกๆแต่อร่อยนะคะลองไปทำตามกันดูค่ะถ้าเกิดว่าใครได้รสชาติแบบไหนนะคะลองมาแชร์กันได้นะคะเนาะก็มาทำตามกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็หวังว่าให้ทุกคนนะคะไปปรับใช้ค่ะปรับสูตรกันนะคะแล้วก็ให้มีความสุขกับเทศกาลนะคะวันวาเลนไทน์กันเนาะนะคะแล้วก็ได้มีแบบเมนูนะคะแปลกๆใหม่ๆค่ะเป็นแบบจุดขายของร้านได้ด้วยนะคะหรือลองทำกินเองก็ได้นะคะเมนูมอคค่า in love ค่ะนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะหน่อยก็จะยังไม่หมดค่ะกับเมนูนะคะวันวาเลนไทน์ค่ะติดตามชมกันได้เลยนะคะว่าจะเป็นเมนูอะไรค่ะเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสวัสดี